สวัสดีค่ะเด็กๆ สัปดาห์นี้เราจะเรียนเรื่องจังหวัดของฉัน จังหวัดของฉันคือจังหวัดสมุทรปราการ หรือที่เรียกกันสามัญทั่วไปว่าเมืองปากน้ำ เพราะตั้งอยู่ปากน้ำเจ้าพระยา เป็นเมืองสำคัญทางประวัติศาสตร์มาตั้งแต่โบราณ เป็นเมืองหน้าด่านทางทะเลที่มีความสำคัญตลอดมาทุกยุคทุกสมัย สมุทรแปลว่าทะเล และปราการแปลว่ากำแพง สมุทรปราการก็จึงแปลว่ากำแพงชายทะเลหรือกำแพงริมทะเลค่ะ เดี๋ยวคุณครูจะมีเพลงของจังหวัดสมุทรปราการให้ฟังนะคะ เดี๋ยวไปรับฟังเพลงกันค่ะ
สมุทรปราการสถานจังหวัดเรานี้พระสมุทรเจดีย์เป็นสีสง่า สองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเรือสวนไร่นาพืชผลอุดมมากมายอุตสาหกรรมทำเกลือกะปิน้ำปลาขนมจากเป็นสินค้าชื่อเสียงแพร่หลาย การประมงทรัพย์ส่งอาชีพชาวไทยซื้อขายจ่ายเป็นอาหารของพลเมือง เจ้าพระยา ธาราสายใหญ่ต่างประเทศทั่วไป เดินเรือค้าขายนองเนือง สมุทรปราการพัฒนารุ่งเรืองฟูเฟื่องสมเป็นเมืองหน้าด่านชายทะเล สมุทรปราการสถานจังหวัดเรานี้พระสมุทรเจดีย์เป็นสีสง่า สองฝากฝั่งแม่น้ำเจ้าพระยาเลือกสวนไร่นาพืชผลอุดมมากมายอุตสาหกรรมทำเกลือกะปิน้ำปลาขนมจากเป็นสินค้าชื่อเสียงแพร่หลาย การประมงทรัพย์ส่งอาชีพชาวไทยซื้อขายจ่ายเป็นอาหารของพลเมือง เจ้าพระยา ธาราสายใหญ่ต่างประเทศทั่วไป เดินเรือค้าขายนองเมือง สมุทรปราการพัฒนารุ่งเรืองฟูเฟื่องสมเป็นเมืองหน้าด่านชายทะเล
เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆเคยฟังเพลงจังหวัดสมุทรปราการกันไหมเอ่ย ถ้าเด็กๆชอบ สามารถให้คุณพ่อคุณแม่ผู้ปกครอง เปิดให้ฟังบ่อยๆได้นะคะ การบ้านวันนี้ หนังสือ เรื่องราวเกี่ยวกับบุคคลและสถานที่แวดล้อมเด็กเล่มหนึ่ง หน้า ยี่สิบสอง ค่ะ ฝึกลากเส้นแล้วระบายสีสถานที่ในชุมชนให้สวยงาม